โสดแล้วจีบได้ เบิ้ลปทุมราช จีบคำแน้มกลางไลฟ์ เดินหน้าขอเปย์ฝ่ายหญิง ถ้าคำแน้มเปิดใจ พี่พร้อมจ่ายทันที
อยู่ในสเปกบ่
บอกตรงๆไปเลยมึง อยู่ห่างแถว
ออกตัวแรงสุดๆสำหรับนักร้องหนุ่มเบิ้ลปทุมราชที่ขอถามแบบตรงๆว่ามีแฟนแล้วหรือไม่ หลังถูกใจสาวสวยสายฝออย่างคำแน้ม อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ที่เจอฝ่ายหญิงนั้นไลฟ์ที่ไร เจ้าตัวต้องเข้ามาขอแจมอยู่ตลอด เรียกได้ว่าเดินหน้าจีบแบบตรงๆกลางไลฟ์ตามฉบับหนุ่มอีสานทำเอาอึ้งทั้งพี่ทั้งน้องนะนุ่นคำแน้มกันเลยทีเดียว
น้องคำแนมมาแล้วเสียงเคยแซวตกอีหล่ะไม่ได้ลิปสติกบ่ ผมจะพาคำแนมไปเดินห้าง ไปหาซื้อเครื่องสำอางที่อยากได้ ขอแค่น้องคำแนมนั้นเปิดใจ พี่สิพาเจ้าไปเดินของทม
อุ้ย
ตั้งแต่โสดก็แพรวๆสุดๆ หลังจากที่หนุ่มเบิ้ลออกมาประกาศเลิกรากับแฟนสาวเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ก็โปรยเสน่ห์สาดเคมีคู่สาวๆ จนแฟนๆ จิ้นหนักไปหลายคู่ แต่ดูเหมือนว่าที่เจ้าตัวนั้นจะออกตัวชัดเจนสุดๆ ก็คงจะเป็นสาวคำแน้มพอเล่นหยอดคำหวานแบบไม่ขาดสาย เวลาคำแน้มนั่งไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆ อยู่ ก็เข้ามาคอมเมนต์เอ่ยคำหวาน เลือกพี่นะ ถ้าเลือกพี่จะซื้อลิปสติกให้ บอกเลยว่าชอบคักมักแฮงถึงขนาดที่เปย์ให้สาวกันเลยทีเดียวละค่ะ
เจ้ามาซ่าโพดนะอ้ายเจ้าเปย์ลิปสติกข้อยก็สิมักเจ้าอยู่แต่เจ้ามาซ่าเนาะ
ไม่ใช่แค่นั้น เกิดเป็นเบิ้ลปทุมราชทั้งที ให้จีบแบบธรรมดาก็คงจะไม่ใช่สไตล์ เมื่อเรานั้นมีพรสวรรค์ทั้งหน้าตาและเสียงร้อง ก็ขอยอดแบบที่เจ้าตัวถนัดร้องเพลงแต่งเนื้อสดๆให้ฟังกันไปเลยละจ้า
ตัวพี่นั้นเป็นคนจน ตัวพี่นั้นเป็นคนจน เป็นนักร้องตั้งดนเก็บเงินได้3,000อยากซื้อเครื่องสำอางก็ได้ซื้อได้แค่ลิปสติกแต่อ้ายมักเจ้าอีหลีน้องคนดีเปิดใจได้บ่ไอ้สีไปบอกอีพ่อไปขายไตมาแต่งเจ้า
แบบนี้ก็ไม่รู้ว่าฝ่ายหญิงจะพอใจอ่อนบ้างหรือไม่ แต่ที่แน่ๆผู้ชมทางไลฟ์พากันฮากระจาย เป็นการจีบฉบับใหม่ที่ทำปวดหัวสุดๆ ไม่เว้นแม้แต่คำแน้มเอง เพราะจะเขินก็ยังยาก เลยต้องขอช็อต feel กลับไปสักหน่อย บอกเลยว่าการช็อต feel ของคำแน้มแต่ละทีต้องยกตำแหน่งการไฟฟ้านครหลวงให้กันเลยทีเดียว
กอดประตูกันอ่ะ
เพราะว่าอ้ายบ่มีเมียได้ล่ะ
ก็แปลกใจดอกไปยังไอคือบ่มีเมียเพราะว่าอายผู้หายโพด
แต่มาจีบสาวต่อหน้าพี่เขาแบบนี้ก็คงจะยากหน่อยละค่ะ แม้จะเป็นคู่พี่น้องนะนุ่นคำแนมที่ตีกันทุกวัน แต่เมื่อมีหนุ่มมาจีบน้องสาวทั้งที คนพี่ก็ต้องขอสแกน จะยกน้องสาวให้ไปเป็นแฟนฟรีๆ พาไปตากตามลำบากมันไม่ได้จริงๆจ้ะหนุ่มเบิ้ล
ผมสิมีหวังบ่อยากได้น้องสาวเอื้อยมาไว้ถ้าเป็นเมีย
น้องผู้หามีผู้เดียว ไปยังคือสิพาไปลำบากกระดอกกระเดียดแท้อาย อืม
ก็จีบกันทีเล่นทีจริงขำๆกันไป ให้แฟนๆได้เสียงหัวเราะกันลั่นไลฟ์แต่ต้องบอกเลยว่าเคมีคู่นี้เขาดีกันมากๆ ถึงขนาดที่แฟนๆเริ่มพากันจิ้นและแอบเชียร์กันหนักขึ้นเลยละค่ะ เพราะว่าหนุ่มเบิ้ลนั้นก็โสดมาสักพักแล้ว แล้วตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่มีใคร แถมบางรายก็มองว่าคำแน้มนั้นดูจะเป็นสเปคของหนุ่มเบิ้ลไม่ใช่น้อย เพราะแฟนเก่าของฝ่ายชายก็เป็นถึงลูกครึ่งไทยเยอรมัน แบบนี้จะมีหวังหรือไม่ก็น่ารุ้นอย่างมากทีเดียวค่ะ สำหรับคำแน้มเธอนั้นเป็นอินฟูสาวสวยบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดอุดร โด่งดังและเป็นที่รู้จักจากการทำคอนเทนต์ใน TikTok ความสวยความน่ารักของเธอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โตเป็นสาวเต็มตัวเสน่ห์ล้นเหลือจนตกหนุ่มๆได้ไม่น้อยทีเดียว
I love you, baby. I'm ready to war with fire
อย่างก่อนหน้านี้เธอก็เคยถูกจับจิ้นกับลูกชายนางบีอย่างออสติน จนกลายเป็นกระแสฮือฮามาแล้ว แต่อย่างไรกระแสความฟินกลับมาพร้อมดราม่ามากมาย จนทำเธอนั้นถึงกับน้ำตาไหล ขอจบตำนานคู่จิ้นในที่สุด นี่ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่เจ้าตัวช็อต feel หนุ่มเบิ้ลปทุมราชขนาดนี้ เพราะจะเข็ดจากกระแสคู่จิ้นเก่าหรือไม่ แต่อย่างไรแฟนๆหลายคนก็ดูจะเอ็นดูความต่อล้อต่อเถียงของทั้งคู่สุดๆเลยละค่ะ
อ้ายบอกนำจะข้าวแหน่อีหล่ามีผัวแล้วบ่
ตอนแรกกับว่าอยากมีผัวได้ก็เจอนะไอ้ปุ๊บอยากมีผัวเลย
อยู่ในห้องเก็บของอยู่บ่ เอ้า
บอกหมายถึงว่าผัวคนอื่นไม่ได้เบิ้ล
อย่างที่บอกด้านนักร้องหนุ่มเบิ้ลปทุมราชเอง ตั้งแต่โสดก็แพรวพราวหนักมาก ทั้งยังเนื้อหอมสุดๆ พอล่าสุดก็มีสาวมาประกาศจีบออกสื่อซะแล้ว อย่างสาวนุ่นสุทธิภา ที่ได้ลั่นออกมากลางรายการว่าชอบหนักมาก จนหนุ่มเบิ้ลก็ต้องถึงกับออกมาเคลียร์ เพราะกระแสนั้นไปไกลเหลือเกิน ว่าตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันไปนั่นแหละ จะได้ไม่จากกัน ส่วนจะคบกันได้หรือไม่นั้นก็ต้องรอคุยกันไปก่อน จับปุ๊บปั๊บแล้วคบเลยมันไม่ได้ แล้วแบบนี้ที่ประกาศจีบคำแน้มกลางไลฟ์จะแค่เล่นๆกันเท่านั้น หรือจริงจังก็ไม่อาจรู้ได้ เพราะคนนี้หนุ่มเบิ้ลก็หยอดหนักสุดๆ ตอนนี้เราแฟนๆก็จริงๆกันไป และจะมีโมเมนต์จีบกลางไลฟ์ให้แฟนๆได้ฟินกันอีกเมื่อไหร่ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปละค่ะ